จากปัญหาค่าไฟที่สูงขึ้นในเดือนสิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา มีผลทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าหลายๆท่านรู้สึกเป็นกังวลใจ รู้สึกไม่สบายใจ ทำไมค่าไฟฟ้าถึงสูงขึ้น ที่ค่าไฟฟ้าสูงขึ้น สืบเนื่องมาจากมีการปรับตัวของค่า FT ที่การไฟฟ้าได้ปรับขึ้นในเดือนสิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผู้ใช้ไฟฟ้าทุกท่านได้รับผลกระทบ แต่มีข่าวดีก็คือ ตอนนี้คณะครม.ได้อนุมัติให้มีการช่วยเหลือบรรเทาเยียวยาในเรื่องของค่าไฟฟ้าเป็นเวลา 4 เดือน ตั้งแต่เดือนกันยายน 2565 ไปจนถึงเดือนธันวาคม 2565 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น อีกสักครู่เรามาติดตามกันนะครับ ฝากติดตามช่องของเรานะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารไปยังทุกๆท่าน เรามาติดตามมาตรการบรรเทาผลกระทบด้านไฟฟ้าของกระทรวงพลังงานนะครับ โดยมีเงื่อนไขอยู่ 4 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 เงื่อนไขที่ 1 คือ ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนนะครับ ท่านจะได้รับส่วนลด 92.04 สตางค์ต่อหน่วย อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยจะเท่ากับค่า FT ของเดือนสิงหาคมเลยนะ เงื่อนไขที่ 2 ครับ เงื่อนไขที่ 2 สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง 301 หน่วยถึง 350 หน่วยนะ ท่านสามารถได้รับส่วนลดค่า FT 75% ถ้าคิดเป็นจำนวนเงินเท่ากับ 51.50 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ เงื่อนไขที่ 3 นะ ผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง 351 หน่วยถึง 400 หน่วย ตรงนี้จะได้รับส่วนลดค่า FT 45% ถ้าคิดเป็นจำนวนเงินส่วนลดเนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับ 30.90 สตางค์ต่อหน่วยนะ เงื่อนไขสุดท้ายนะครับ สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง 401 หน่วยถึง 500 หน่วยต่อเดือน ท่านได้รับส่วนลดค่า FT 15% ถ้าคิดเป็นเงินก็จะเท่ากับ 10.30 สตางค์ต่อหน่วยนะ 4 เงื่อนไขตรงนี้เองครับ ถ้าเรารู้ถึงเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้แล้ว การใช้ไฟฟ้าของเราก็จะต้องบริหารจัดการการใช้ไฟฟ้าภายในครัวเรือนให้ดี จะต้องรู้ตัวท่านเองนะครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้ไฟฟ้ากี่หน่วยนะวิธีดูการใช้ไฟฟ้าต่อหน่วยต่อเดือนของเราเนี่ยนะครับ ดูได้จากใบแจ้งค่าไฟฟ้านะครับ ข้างล่างช่องสี่เหลี่ยม ในใบแจ้งค่าไฟฟ้าเนี่ยก็จะบอกเราว่าเดือนย้อนหลังกลับไปเนี่ยครับ4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนเนี่ยเราใช้ไฟฟ้าอยู่กี่หน่วยนะตรงนี้เราสามารถที่จะบริหารจัดการการใช้ไฟฟ้าได้ โดยเฉพาะเดือนหลังๆของสิ้นปีทุกๆปีเนี่ยเราจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างเย็นสบาย ตรงนี้เราสามารถที่จะลดการใช้เครื่องปรับอากาศลง ก็จะทำให้ท่านลดการใช้ปริมาณไฟฟ้าลงได้ แต่สิ่งที่ท่านอาจจะใช้เพิ่มมากขึ้น ก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะตรงนี้ท่านก็ต้องปรับพฤติกรรมในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าของท่านลงทำอย่างไรก็ได้นะให้เราใช้ไฟฟ้าไม่เกินเดือนละ 500 หน่วย ตรงนี้เราก็จะได้รับส่วนลดตามขั้นบันไดนะครับ แต่ถ้าครัวเรือนไหนใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยนะคิดง่ายๆก็คือเหมือนค่า FT เนี่ยท่านได้รับส่วนลดตรงนั้นไปเลยนะครับโอเค ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่พี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนนะครับได้รับอานิสงส์ตรงนี้ 4 เดือน 4 เดือนท้ายของปี 2565 เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้านะครับ เพื่อที่เราจะได้รับส่วนลดตรงนี้แล้วก็ทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋านะครับ เป็นสิ่งดีๆที่อยากจะฝากให้กับทุกครัวเรือนนะฮะในการปรับใช้ปริมาณการใช้ไฟฟ้า ในการปรับใช้เงินในกระเป๋านะเพื่อที่ให้เรามีเงินเก็บมากขึ้น ยาวนานขึ้นนะครับ ยิ่งเศรษฐกิจสมัยนี้เนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าเงินทองหายากนะครับ สิ่งไหนที่เราประหยัดได้นะครับ สิ่งไหนที่เป็นส่วนลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ ทุกท่านได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะลดรายจ่ายนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตนะครับ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อที่จะก้าวใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องไหนประเด็นใดนะครับ มาติดตามได้ที่ช่องจ้อกันไปของเรานะครับ พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ